สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู sitting sequence ของเรากันนะคะ ว่าจะมีอาสนะอะไรที่เป็น transition ได้บ้างนะคะนำเริ่มแรกที่ butterfly pose ค่ะ butterfly pose ก็คือนำฝ่าเท้านะคะมาชิดกันแล้วก้มลำตัวลง เป้าหมายของท่าจะเป็นอกเราเนี่ยวางอยู่บนเท้าแล้วก็คางแตะพื้น ส่วนเจ้าศอกของเรานะคะ ก็เอาไปกดตัวขาเราไว้ พยายามยืดหลังยืดแกนกลางลำตัวให้เต็มที่ โดยที่สะโพกนะคะจะอยู่บนเสื่อ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นการยืดเจ้า serratus นะคะ เจ้า serratus anterior ก็คือกล้ามเนื้อสีข้างด้านข้างของร่างกายนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกก็คือวางแขนด้านหนึ่งลงไป ใครที่วางถึงศอกได้นะคะ ก็ยืดศอกลงไป เพราะเจ้าเนี่ยค่ะจะเป็นการยืดสีข้างด้านข้างของร่างกายทั้งสองข้างนะคะ หลังจากจบแล้วเราก็มาต่อกันที่กูมาสนะนะคะ ท่าเต่าค่ะ หรือเจ้า Turtle Pose นะคะ ในท่านี้คือเราจะต้องการที่จะเดินมือไปให้เลยเจ้าฝ่าเท้าของเราไปยาวๆไกลๆเลยค่ะ ท่านี้เป็นท่ายืดหลังแล้วก็เป็นการ flexible เจ้า hip flexor นะคะ เจ้ากล้ามเนื้อสะโพกของเราด้วยนะคะ และท่าต่อไปในการ option สอง ถ้าใครได้ ท่านี้นะคะ มือจับเท้าไว้ศอกแตะพื้น หน้าผากแตะพื้นนะคะ ถ้าใครได้ก็คือไปต่อ ผู้ที่ฝึกนะคะสามารถจะทำท่าได้นานกว่านำนะคะ ของนำจะเป็นภาคทฤษฎีปฏิบัติให้ดูเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราเอาไปยืดหยุ่นท่ากับร่างกายได้ อันนี้เป็นกูมาสนะท่าเต็มนะคะ ถ้าใครได้ก็คือใส่มือเข้าไปแล้วก็พับลำตัวลงไปค่ะ กลับมาพักด้วย butterfly อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืดขึ้นอุปวิตาโกนาสนะค่ะ อุปวิตาท่าเต็มก็คือเราอยากที่จะยืดขาตึงๆแล้วพอยเท้าแขนก็ยืดตึงนะคะ ท่านี้เนี่ยจะได้แกนกลางร่างกายได้กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเจ้านาวาสนะนะคะ หรือว่าเจ้า boat pose ของเราท่าเรือนั่นเองค่ะ ท่าพวกนี้จะได้กล้ามเนื้อซิกแพคนะคะ หลังจากนั้นปัจจิโมตานาสนะค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกพับลำตัวลงไป เป้าหมายอกแตะหน้าท้องแตะ ใครได้ก็คือคางเนี่ยลงไปแตะเลยนะคะ ที่ขา โดยที่เจ้าขาของเรายืดตึงศอกเราเนี่ยถ้าแตะพื้นได้ก็แตะไปนะคะ หลังจากนั้นบิดตัวธรรมดาค่ะ อัดดามัสเยนทราสนะนะคะ ก็คือเจ้าขาด้านหนึ่งอยู่ด้านล่าง ขาอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็พับซ้อนขึ้นมาแล้วก็ไขว้คลอสกันในท่าลักษณะของการตั้งนะคะ โดยที่เจ้าศอกฝั่งตรงข้ามกับขาที่ตั้งค่ะ ยืดมาเพื่อขัดลำตัว ท่านี้เป็นหนึ่งในท่าทวิสที่ดีค่อนข้างจะดีถึงดีที่สุดเลยนะคะ เป็นการ twist ร่างกายค่ะ อวัยวะภายในช่องท้องทั้งหมดนะคะ ถูกบิดถูกกดนวดดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพับสองขาขึ้นมา ก็ยังคง twist เหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นการตั้งสองเข่าสองขาของเราขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวในทุกๆ ครั้งเลยนะคะ ที่นำยืดมือขึ้นไปคือนำต้องการที่จะไปหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็หายใจออกเห็นไหมคะ ใน sitting sequence เรามี